ซุปตาร์สาวไทยคนนี้เล่าความโชคดีมากหลังหลายคนเป็นห่วงปมอิแทวอน เป็นเหตุการณ์สุดสลดที่อิแทวอน เกาหลีใต้ จัดงานเฉลิมฉลองฮาโลวีน 2022 มีผู้คนร่วมงานกว่า 100,000 คน และเกิดเหตุไม่คาดคิดมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 150 ราย และมีคนไทยเสียชีวิต 1 รายจากการเบียดกันของฝูงชน ล้มทับกันและขาดอากาศหายใจล่าสุดทางด้านซุปตาร์สาวไทยชื่อดังเมพิชญ์นาฏสาขากรและแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์คงสิริการ พร้อมเพื่อนๆไปเที่ยวที่เกาหลี หลายคนต่างเป็นห่วงพวกเขามากๆ จนกระทั่งล่าสุดสาวเมย์ได้โพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพคู่กับไฮโซบิ๊กพร้อมระบุข้อความว่าขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียที่อิแทวอนเมื่อคืนด้วยนะคะ โชคดีมากที่เมื่อคืนเมย์กับเพื่อนๆอยู่ที่กังนัมขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ #PrayForItaewon ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแสดงความคิดเห็นต่อเป็นจำนวนมาก